ตอนนี้อยู่ในเกม Gangstar Vegas นะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาสอนบั๊กนำเรือบินขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้า แค่เสี้ยววินาทีนะครับผม ซึ่งวิธีคนอาจจะไปดูของฝรั่งมาแล้วนะครับผม ซึ่งอันนี้ผมทำเองครับ เป็นของคนไทย จะได้ฟังกันรู้เรื่องว่าทำยังไง ซึ่งง่ายมากเลยครับ อันดับหนึ่งขับรถอะไรก็ได้นะครับผม ไปหาเครื่องบินที่สนามบิน แล้วก็ขับมาให้มันจมน้ำอย่างนั้น เห็นไหมให้หางมันโผล่ขึ้นมา จากนั้นคุณก็กดซื้อเรือส่งเรือมา เรือลำไหนก็ได้ ผมใช้คันนี้แล้วกัน ก็จะมาดูเลยว่าผลจะเป็นยังไงนะครับผม มันจะบินขึ้นฟ้าหรือเปล่า โอ้โห <laughs> บอกแล้วครับผม บินเพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น <laughs> เจสันนอนอยู่กลางอากาศ เผื่อใครดูไม่ทันนะครับผมเดี๋ยวทำซ้ำให้ดูอีกรอบหนึ่งครับผม ก็รอบสองนะครับผม จะสอนแบบละเอียด ก็คือเอาเครื่องบินมาจากสนามบินเรียบร้อยแล้วนะครับผม จากนั้นคุณก็ขับเครื่องบินให้หัวทิ่มอย่างนี้นะ ให้หัวทิ่มอย่างนี้ แล้วกดลง กดลง พอฮอตกหางมันก็จะชี้อย่างนั้นนะ ก็หลังจากนี้คุณก็ต้องซื้อเรือหรือหาเรือแถวๆนี้ ซึ่งผมเห็นแล้วลำหนึ่งกำลังขับมา ขอขึ้น ขอยืมหน่อย มันไม่ให้ยืมว่ะ เขาต้องขอยืมพวกชาวบ้านนะครับผม ถ้าใครไม่อยากเสียตังค์ ซึ่งลองนี้ผมยังไม่เคยลองนะครับผมว่ามันจะบินขึ้นไปบนท้องฟ้าได้หรือเปล่า ก็เราจะทดสอบกันเลย ขอสักครู่ครับ ต้องสตาร์ทตัวไกลๆหน่อย ทดสอบได้ว่ามันจะบินไหม ไม่บินนะครับผม คันนี้ใช้ไม่ได้ เสียดาย ก็คงต้องใช้ลำเมื่อกี้นะครับผม หรือผมอาจจะบินทำผิดพลาดไปก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวลองใหม่อีกสักรอบหนึ่ง ก็รอบที่3แล้วครับผม หลังจากรอบที่2มันบินไม่ได้ ก็จะมาแก้ต่างอีกรอบหนึ่งว่ามันใช้เรือเมแกปในการเหินขึ้นฟ้าได้หรือเปล่า หรือว่าผมทำผิดพลาด ก็รอบนี้เอาอย่างนี้เลยนะครับผม ถ้าทำไม่ได้ก็สรุปว่าใช้ได้แค่เรือลำนั้น ทำไม่ได้นะครับผม ใช้เรือเมแกปในการบั๊กใช้ไม่ได้ ก็ก่อนจบคลิปก็ขอตาลิบันกับตำรวจหน่อย นะครับผม สรุปว่าเรือเทล่าใช้ไม่ได้นะครับผมในการบั๊กก็ ต้องใช้เรือ ทอร่าหรือของอะไรจะไม่ได้ละ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับผม สวัสดีครับ